สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมหงแดงจะคว้าทุกถ้วยหรือเปล่าเจอคำถามนี้เข้าไปครับบอกเลยว่าถ้าเป็นโค้ชเนี่ยจะตกใจนะครับว่าโอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่นแต่สำหรับอาร์เนอร์สล็อตไม่ใช่ครับเขาบอกว่ามันไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรเลยครับหงแดงอ่ะมันต้องลุ้นแชมป์ทุกปีอยู่แล้วนะครับผม <laughs> แม่เป็นการตอบคำถามที่แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วก็มีความมั่นใจสุดๆนะครับหงแดงจะพบกับเซาท์แฮมป์ตันในวันพุธนี้ครับในขณะที่พวกเขาเนี่ยยังอยู่ในเส้นทางป้องกันแชมป์ carabaocup ด้วยนะครับและทีมของอาร์เนอร์นี่ก็ยังคงเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกด้วยแล้วก็ยังเป็นจ่าฝูงในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยสถิติที่ไม่แพ้ใครเลยนะมันเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของหงแดง liverpool เนี่ยดีเหลือเกินครับแล้วก็ดีจนนักข่าวเนี่ยหลายคนก็ถามนะครับว่าหงแดงอาจจะมีโอกาสคว้าทุกแชมป์ในฤดูกาลนี้ที่ลงเล่นหรือเปล่าครับอาร์เนอร์สล็อตตอบแบบหล่อๆเท่ๆเลยครับว่าแน่นอนมันเป็นธรรมดาของหงแดงอยู่แล้วครับที่ต้องลุ้นแชมป์ทุกถ้วยครับมันผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วผมก็จะทำมันให้ได้ครับอะไรประมาณนี้แล้วผมตอบแบบอย่างหล่อเลยเป็นไงครับทีมมันที่มันฟอร์มดีครับโค้ชมันจะพูดอะไรก็หล่อไปหมดนะครับสำหรับตัวผมแล้วก็มองว่ามันเป็นไปได้นะครับถ้าดูจากฟอร์มของหงแดงนะครับแต่ขอแค่ rotation นักเตะดีๆครับอย่างมีนักเตะตัวหลักเจ็บกันเยอะเกินแล้วก็รักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับบอกเลยว่าโอกาสที่ liverpool เนี่ยจะคว้าทุกถ้วยแชมป์ฤดูกาลนี้มันก็สูงครับดูอย่างคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกซิตี้อาร์เซนอลก็ไม่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้เชลซีมาแอดยังเชื่อครับเชลซียังต่อกรกับสิงห์บลูไม่ได้คงจะยืนระยะยาวยากนะครับส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ก็ตัวตึงๆเต็งๆนี่ว่าฟอร์มก็มามาหายๆนะครับผมบอกเลยว่าโอกาสของ liverpool มาแล้วครับสำหรับฤดูกาลนี้ถ้าอาร์เนอร์สล็อตทำได้เนี่ยบอกเลยครับว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน